สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของธาตุดินนะคะ เป็นคลิปแรนดอม ในหัวข้อที่ว่าที่เขาเงียบไปนะคะ เขานิ่งไปเนี่ย เขาคิดถึงเราไหมนะคะ เพื่อนๆเขาทำอะไรอยู่นะคะ ตรงนี้เนาะนะคะ ธาตุดินก็คือราศีกันย์ ราศีพฤษภแล้วก็ราศีมังกร หมอมิณอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเรานะคะ ส่วนวันที่ก็พิมพ์แล้วใต้คลิปนี้ แล้วก็อธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาเลยนะคะ แต่ไม่ว่าจะดูแบบไหนนะคะ หมอพูดทุกคลิป ดวงที่วางอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ไม่ใช่ดวงคุณโดยตรง หมอไม่ได้ไปเจาะจงผู้ใดผู้หนึ่งเป็นพิเศษนะคะ ดูเป็นแนวทางนะคะไพ่สามารถอ่านสลับกันได้ ถ้าคุณไม่ทำเขาเขาทำเรา หรือเราทำเขาแบบนั้นนะคะ เพื่อนๆตรงนี้ มาฟังกันเนาะนะคะ ธาตุดินอันนี้6ดาบนะคะ มีใคร ถ้าคุณไม่ move on จากใครก็แปลว่ามีคนที่ move on จากเราไปนะคะเพื่อนๆ6ดาบเนี่ย มันเป็นสภาวะที่นึกภาพออกไหมคะที่จริงนะคะไพ่ทุกอย่างมันมีความหมายมีตำนานเยอะเนาะนะคะ ถ้าคุณชอบชื่นชอบนะคะ ตรงนี้ ไพ่ท่านบอกว่ามีคนที่เป็นผู้ให้เช่นเราพายเรือให้ใครนั่งฝ่ากระแสลมพัดพา มีบางคนที่อยากจะไปให้ถึงฝั่งคือรักเราอยากไปให้ถึงฝั่งนะคะหนึ่งดาบนะคะ ตรงนี้เนาะไปให้ถึงฝั่งไปให้ถึงเป้าหมายพยายามเพื่อคนที่เรารัก แต่มีคนที่หนึ่งนะคะนั่งอยู่ตรงนั้นไม่เคยมองสนใจไม่ใส่ใจเราเลยเราจะเหน็ดเราจะเหนื่อยไหม นะคะเราพยายามเพื่อเขาไม่เคยชัดเจนกับเราด้วยไม่เคยให้เกียรติเรา10ดาบนะคะเหนื่อยกับสภาวะนี้ที่มีคนที่เหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียว พยายามอยู่ฝ่ายเดียว ทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียว จนมีคนต้องเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไปนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ คะหนึ่งดาบมีคนที่อยากได้อะไรที่มันเคลียร์หรือชัดเจน หรือคุณรอความชัดเจนไพ่ตรงนี้นะคะตกตำแหน่งความคิดมีคนที่บล็อกกันไปหรืออาจปิดกั้นความรู้สึกปิดกั้นกำแพงกับตัวเองนะคะไม่คุยไม่อะไร หรือไม่ก็นะคะหนักกว่านั้นคือถูกบล็อกนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ ในความสัมพันธ์นี้มีคนที่นิ่งที่เงียบ แต่ว่านะคะธาตุดินบอกว่า9เหรียญ นะคะ9เหรียญนี้เป็นสภาวะที่เริ่มทำใจเริ่มปรับตัวได้อยู่คนเดียวนะคะตรงนี้ก็ได้ นะคะไม่ได้ว่าดิ้นรนหรือโหยหาสักเท่าไหร่นะคะอันนี้หมายถึงปัจจุบันนะที่ผ่านมาอาจจะเคยรอเคยคิดถึง นะคะแต่ว่าวันเวลาผ่านไปมันจะช่วยเยียวยาหัวใจได้บางคนไพ่ The World คือการเรียนรู้การตื่นรู้นะเพื่อนๆหรือการจบสิ้นบางสิ่งบางอย่างก็ได้เพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะหรือความคิดบางสิ่งบางอย่างนะคะความรักคืออะไรคะจติก ความรักคือความเข้าใจความรักคือการให้เกียรติให้และได้รับพอๆกันไม่ใช่คนนึง offer อยู่ฝ่ายเดียวให้ใจให้ความรักให้ความรู้สึกดีๆแต่คุณแบบไม่ค่อยใส่ใจไม่เคยแคร์อย่างเงี้ยนะคะแล้วความรักมันจะไปได้ตลอดรอดฝั่งได้ยังไงถูกไหมคะตรงนี้นะแล้วก็คนบางคนอยากได้อะไรที่มันชัดเจนก็ได้อาจจะเป็นคุณก็ได้หรือคนที่คุณคุยคุณคบก็ได้นะคะเพื่อนๆสลับกันเอาเองนะ Wheel of Fortune นะคะบางคนที่เงียบไปอาจจะปิดกั้นมีกำแพงมาดูกันนะคะที่ผ่านมาเป็นยังไงก่อนเนาะจะได้รู้ว่าที่ผ่านมามันตรงกับคุณไหมใครบ้างที่มีปัญหาแบบนี้นะคะเป็นเพราะอะไร บางคนอาจจะคุยกับนะคะราศีตุลลัคนาตุลธาตุลมตุลกุมเมถุน ราศีเมษลัคนาเมษนะคะเป็นคนต่างชาติก็ได้นะหรือเป็นคนที่คนไทยเราเป็นคนมีสีมีตำแหน่งเป็นคนอีโก้ มีฐานะการเงินการงานที่มั่นคงเป็นคนโปรไฟล์ดีนะเพื่อนๆตรงนี้นะแล้วก็ธาตุลมตุลกุมเมถุน ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะที่ผ่านมา Seven นะคะ of Swords 7ดาบนะคะมีใครที่แอบทำอะไรลับหลังกันไหม นะคะเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้นะคะ รู้สึกว่ามีบางคนเป็นตัวเลือกทางเลือกของใครนะคะเพื่อนๆ6ถ้วยบางท่านอาจจะวนไปเวียนคือวนๆกลับๆอ่ะนะคะเหมือนห่างไปเหมือนคิดว่าจบแล้วก็กลับมานะคะหรือบางคนมีคน เอาง่ายๆมีคนถ้าไม่ใช่คุณก็แปลว่าคนที่คุณคบคนคุยอะกลับไปคบไปคุยกับคนเก่าๆก็ได้นะคะ บางคนมีทั้งคนใหม่กับคนเก่าได้ด้วยหรือถ้าคุณไม่มีแปลว่าไพ่สลับกันนะคะไปคุยไปคบกับคนเดิมๆคนเก่าๆ นะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นทางเลือกตัวเลือก นะคะ The Judgment เป็นไพ่ของ ผลการกระทำนะคะเพื่อนๆทำดีหรือไม่ดีมันจะย้อนสอนหาเรานะคะตรงนี้เนาะทุกคนทุกท่านเป็นการตื่นรู้บางคนเจอกันเพราะว่า นะคะเป็นที่เราเจอเขามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะเจอเพื่อให้ชดใช้บางอย่างแล้วจบกันไป นะคะหรือบางคนนะคะจะได้ตื่นรู้และคิดแล้วว่าความรักอ่ะมันเป็นความรักที่ คุณดีกับเขามากน้อยแค่ไหนนะคะถ้าเขาทำเอาง่ายๆเหมือนเราเป็นผู้ให้อยู่ฝ่ายเดียวรักอยู่ฝ่ายเดียวทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียวจะมีคนที่เริ่มตื่นรู้เอ๊ะทำไมฉันทำเพื่ออะไรเขาไม่เห็นแคร์เราเลยนะคะ นะให้แต่ความเจ็บนะคะมีแต่ความเหนื่อยมีแต่10ดาบอย่างเงี้ย และ7ดาบทำอะไรลับหลังเรานะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ The Devil นะคะมังกรลัคนามังกรความรักบางคน เขาเป็นคนมีเสน่ห์เขาเป็นคนมีคนคุยเยอะ The Fool ไม่มีสถานะให้เรา คุยไปเรื่อยคุยไปเอื่อยๆนะคะเพื่อนๆคบก็คบนะแต่ฉันไม่มีสถานะให้คุณ The Devil บวก The Fool เนี่ย นะคะไลฟ์สไตล์ที่ไม่มั่นคงนะคะแถม อาจจะคุยกับใครมานะคะไม่ได้มีแต่เราคนเดียวได้ด้วยหนึ่งไม้เท้านะคะ คุณอยากได้การเริ่มต้นใหม่ที่เคลียร์และชัดเจนนะคนเนี้ยนะคะคุณเคยรอนะ รอว่าเขาจะ บางคนไปเจอนะคะเพื่อนๆเขาไปมีคนใหม่แล้วนะไพ่หนึ่งไม้เท้าขึ้นมามีคนมาแทรกมาซ้อนหรือเราก็ได้ที่เจอเราอยากได้โอกาสใหม่คนนี้แหละเรารอนะสองไม้เท้ารอว่า เขาจะดีขึ้นไหมรอเขาจะชัดเจนไหมนะคะไพ่ตัวนี้มันบ่งบอกว่าเราอาจจะคบกับเขามานานแล้วก็ได้นะคะแต่ความชัดเจนมันไม่มี นะคะ ตรงนี้นะหนึ่งถ้วยเป็นความรักที่เรารักเขามากให้ความรักด้วยความบริสุทธิ์ใจคาดหวังที่จะเป็น10ถ้วยคาดหวังที่จะเป็นอนาคตด้วยกันนะคะเพื่อนๆตรงนี้แต่ความสัมพันธ์มันกลับมีใครมาแทรกมาซ้อนก็ได้ หรือความสัมพันธ์นี้หมอว่านะคะคุณเหนื่อย เนี่ยนะคะ8ถ้วยคุณเดินหันหลังให้เลย8นะคะ มันไม่ได้หมดรักหรอกแต่มันหมดแรงที่ความรักความสัมพันธ์ที่เขาไม่ได้ให้สถานะกับเราไม่ให้ความชัดเจน หรือบางคนเขาไปมีคนอื่นแล้ว เราก็รอนะรอคนเก่ารอคนไกลรอคนที่ห่างไปว่าเขาจะกลับมาไหมหรือบางคนก็เป็นสภาวะที่คบอยู่เนี่ยแต่เขาแบบมีใครคุยไม่แคร์เราไม่ใส่ใจ เหมือนคุณถอดใจนะเพื่อนๆ8ถ้วยเดินหันหลังเลยอะ มาดูกันว่าเขาเป็นยังไงบ้างคนที่คุณจะคบคนที่คุณจะคุยขออภัยค่ะคนที่เขาเงียบไปนิ่งไปเนาะเขาเป็นยังไงบ้าง นะคะหรือคนที่คุณ ไม่คุยแล้วเนี่ยเขาเงียบไปเนี่ยเขาเป็นยังไงนะคะ มาดูกันเนาะ โอ้นา The Sun คนที่เงียบนิ่งไปธาตุดินเขาก็เป็นคนที่โปรไฟล์ดีนะหน้าตาดี สมมติอาจจะสวยอาจจะดูดีหรือมีฐานะการเงินการงานเขาก็ไม่ได้ ด้อยอะไรเลยค่ะมีเงินมีทองมีเป็นคนโปรไฟล์ดีแล้วกันนะคะ The Sun น่ะเขาบอกเขาก็เริ่มมีความสุขดีในที่พื้นที่ของเขาก็ได้นะเดี๋ยวหมอเขาอ่านไพ่ให้หมดนะ Queen ถ้วยอันนี้ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเนาะ The World นะคะ1เหรียญนะคะธาตุดิน ธาตุเดียวกับคุณด้วยนะคะกันย์พฤษภมังกร นะ8เหรียญนะคะ อันนี้9ไม้เท้า The Death นะคะ The Death พิจิกลัคนาพิจิกนะ นะคะ5ถ้วยค่ะเพื่อนๆ จัตติกชาวตุลลัคนาตุล นะคะ Seven of Pentacles 7เหรียญ หมอพูดถึงนี้ตรงนี้ก่อนนะคะพูดถึงที่เขาเงียบไปนิ่งไปเนี่ยหมอว่า5ถ้วยเป็นสภาวะที่เขาเจ็บและเสียใจค่ะเพื่อนๆนะคะความรักมันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคาดหวังถามว่าเขายังคิดถึงคุณไหมยังคิดใจหนึ่งคิดใจหนึ่งเหมือน10ดาบอะใจหนึ่งก็เหนื่อยเจ็บหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่มัน ไม่ได้รับความเท่าเทียมหรือยุติธรรมจะติดขึ้นมา2รอบแล้วนะ ความรักคือเป็นผู้ให้และได้รับพอๆกันนะคะความสัมพันธ์นี้หรือ หมอว่าเมื่อคนเราเกิดไปเจอใครแล้วไปไม่ได้ดีนะคะเดทนะอาจจะจบนะคะตรงนี้นะ มันจะเกิดการเปรียบเทียบและชั่งใจก็ได้นะถ้าคุณเป็นฝ่ายที่โดนกระทำนะหมอพูดตรงนี้ก่อนนะคะ จะเกิดการชั่งใจและเปรียบเทียบ5ถ้วยมันเหมือนว่าเสียดายเสียดายคุณเสียดายวันเวลาเก่าๆเพื่อนๆนะคะที่เขาอาจจะตัดสินใจผิดพลาดที่เขาเลือกนะคะตรงนี้ได้ด้วยนะ คะ แต่ถ้ากรณีบางคนนะคะถ้าเราเป็นฝ่ายทำเขามันก็มีคนที่อยากได้ความยุติธรรม นะคะเดทคือการจบไปนะคะเขาก็เสียใจนะเขาก็เจ็บปวดมีส่วน แต่ความสัมพันธ์นี้เขาเริ่มรู้สึกว่า ความรักนี้นะคะกลัวกับความรักกลัวที่จะเสียใจกลัวที่จะเจ็บปวดไพ่เดอเป็นไพ่ complete ในความรู้สึกในคนที่คิดมาเยอะแล้วกับคนรักที่คบกันนะคะ ไพ่ตัวนี้เขาหันหน้าไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานที่อยากทำมากกว่า นะคะเขาก็บอกว่าเขาก็เริ่มทำใจมีความสุขดีในพื้นที่ของเขาได้ด้วยนะคะตรงนี้นะ7เหรียญก็คือการ การที่เขาเคยทุ่มเทนะคะเห็นไหม การเก็บกวาดต้อนเหรียญเนี่ยคือสิ่งที่เขาทุ่มเทในความรักความสัมพันธ์นะคะในสิ่งที่เขา offer ทุกอย่างแม้บางคน offer ความรักนะให้ใจนี่ให้เต็มๆให้ความรักให้คุณค่าดูแลทุกสิ่งทุกอย่างทุกอย่างบางคนช่วยเหลือเกื้อกูลคนรักของเราแต่ได้กลับมาคือ10ดาบอย่างนี้นะคะตรงนี้นะ ขอดูนิดนึงว่าถ้าเขาอยากบอกคุณเขาอยากบอกอะไรคุณบ้างธาตุดินก่อนที่จะไปถามใจว่าเขาคิดและรู้สึกไงกับคุณนะ6ไม้เท้าคือการเดินหน้า นะคะบางคนอาจจะบอกว่าเดินหน้าไปแล้วนะอาจจะไม่ขอดูไพ่นะคะ8ไม้เท้าขออ่านไพ่รวดเดียวนะ8ไม้เท้าคือการสื่อสาร นะคะ คิงถือเหรียญนะคะ อย่ามีอีโก้อย่ามีทิฐินะคะถ้าพวกคุณไม่ได้มีประเด็นกันที่มากมายนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะแค่ไม่ง้อกันแค่เธอปีกตัวนะคะคืออย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆลองง้อดูนะบางคนมีอีโก้มีทิฐิใจคิดถึงเคยได้ยินมา <laughs> ปากโกรธแต่ใจคิดถึงนะคะแต่ นะคะ The Fool ค่ะ Strength นะคะ8เหรียญไพ่ The World คืออย่างนี้นะคะแม่หมอว่าใน Knight of Swords เขาเครียดนะคะเพื่อนๆเขาเครียดเขารู้สึกนะคะนอนไม่หลับช่วงที่ผ่านมาไม่สบายใจ8เหรียญคือการโฟกัสเรื่องที่จะทำพยายามนะคะทำนู่นทำนี่เพื่อให้ลืมเรา ก็ได้หรือลืมเรื่องราวบางอย่าง The Fool คือการหลุดบางสิ่งบางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่กับตัวเองก็ได้นะคะตรงนี้คนคนนี้นะคะเป็นคนนิ่งนะคะเงียบ คิดถึงนะอยากคุยนะแต่ไม่อยากทักมาก็มีสเตนใจลึกๆก็อยากทักอยากทาย นะคะตรงนี้นะแต่คิดว่าฉันอยู่ได้ฉันเข้มแข็งแล้ว นะคะตรงนี้นะอาจจะรอคุณทักมารอคุณมาง้อก็ได้นะเพื่อนๆนะคะไพ่ The World คือรอคนที่มาเติมเต็มนะคะจะเป็นคุณก็ได้นะคะตรงนี้ หรือไพ่นี่คือการเรียนรู้อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วนะคะ มาดูกันว่าเขาคิดยังไงกับคุณบ้างดีกว่า นะคะ อันนี้นะคะเด็กถือเหรียญนะ2ไม้เท้า6ไม้เท้า1ถ้วยนะคะ The Sun นะคะ อ่ะ High Priestess นะคะ6ดาบนะคะเพื่อนๆ บางคนอายุแตกต่างกันได้ด้วยนะคะ The Emperor นะ The Devil นะคะ Queen เหรียญ นะคะ5ถ้วย7ไม้เท้า The Star โอเคค่ะ ไพ่ใต้สำรับเป็น10ถ้วย คืออย่างนี้นะคะหมอว่า ถามว่าเป็นยังไงหมอว่า5ถ้วย มีบ้างนะคะที่เขาใจหม่นๆยังคิดถึงคุณบ้างนะเพื่อนๆแต่6ดาบคือ บางคนพยายามในความสัมพันธ์แล้วหรือเปล่าเหนื่อยมาเยอะแล้วต้องการความรักความเข้าใจต้องการความรักความเท่าเทียมเขาให้เทียมคือ ลองคิดดูนะคะเรารักใครทุ่มเทให้ใครนะคะแต่เขาไม่เคยให้เกียรติเราไม่เคยชัดเจนกับความรู้สึกเรานะคะตรงนี้ด้วยเนาะนะคะไม่เคยเห็นคุณเห็นค่าของเรานะคะตรงนี้ขึ้นมา เขาเริ่มที่จะคิดว่าเอ๊ะเขาก็มีดีเขาก็มีคุณค่าเป็นควีนเหลี่ยมเริ่มจะรักตัวเอง แต่ถามว่านึกถึงไหมนึกถึงนะคะแต่พยายามที่จะตัดไป มหาไพ่ตัวนี้มีการถูกบล็อกจริงๆด้วยปิดกั้นมีกำแพง The Star นะคะมีคนที่รู้สึกว่าเทบางอย่างทิ้งไปทั้งที่หัวใจเราก็ยังรักนะคะตรงนี้นะ The Emperor นะคะอยากได้ความรักความเข้าใจและมั่นคงแต่ความรักนี้มันไม่ได้มีอะไรที่ชัดเจน นะคะตรงนี้อันนี้แม่หมอพูดตรงนี้นะทีนี้มาดูไพ่ตรงนี้บ้าง ถ้าคุณเป็นครอบครัวนะคะอันนี้พูดก่อนนะถ้าคุณเคยคบกันเป็น10ถ้วยคือครอบครัวอยู่ด้วยกันมาเป็นครอบครัวพูดเรื่องอนาคตด้วยกันหมอว่าคุณคือเป็น Emperor เคยดูแลเขาดีเอาใจใส่เขาดีมากแต่ความสัมพันธ์นี้นะคะเพื่อนๆตรงนี้นะมันมีบางอย่างที่ เขาอาจจะตัดสินใจนะคะที่ไปเลือกคนไปเลือกใครคนใหม่ที่ผิดพลาด นะคะเขาคิดว่าคุณเป็น The Sun ของเขาใจลึกๆเขาก็นึกถึงคุณนะคะนึกถึงเรื่องราวที่มีกับคุณ นะคะแต่ตอนนี้เพราะว่ามันเดินทางไปคนละทางแล้วนึกถึงอยู่นะคะ ว่าคุณเคยดีเคยทุ่มเทดูแลเขานะคะเพื่อนๆเป็นครอบครัว เคยพยายามเพื่อเขาแต่ว่าต่างคนต่างนิ่งต่างเงียบไปก็เลยไม่มีคำตอบ บางท่านนะคะตรงนี้นะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงในความสัมพันธ์นะคะ ปักแรกนี่นะคะของเมษาเนาะ1เหรียญนะคะ Wheel of Fortune นะคะ The Empress เนาะตะกี้ Emperor ขึ้นมาแล้วนี่ Empress นะคะThe Emperor นะคะ1ไม้เท้า10ถ้วย นะคะ6ถ้วยค่ะเพื่อนๆอันนี้หมอเขาอ่านตามไพ่นะอ่ะ ขึ้นมานะคะ The Star The Sun นะคะ King ถือไม้เท้า1ถ้วย นะคะแล้วก็2ถ้วยนะคะ King ถือถ้วยนะคะตรงนี้นะ โอเคค่ะคืออย่างนี้หมอขอแพลนกล้องลงนิดนึงนะก่อนนะคะมาดูกันว่าจะเป็นยังไง นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์หมอว่านะคะบางท่านที่เคย เขานึกถึงแล้วว่าคุณคือความเติมเต็มคือความอบอุ่นนะที่ทำให้เขาทุกสิ่งทุกอย่าง หมอว่ามีคนนะ6ถ้วยนะอ่านตามไพ่นะคะจะวนกลับมานะคะมาขอคืนดีคุณ เพราะว่าเชื่อไหมคะคนเราถ้าไปแล้วไม่มีใครดีเท่าคุณไพ่สลับกันได้นะคะเคยทุ่มเทดูแลเมื่อเขาไปเจอคนที่มันจะเกิดการเปรียบเทียบนะคะเพื่อนๆคนเราไปเจอโลกใบใหม่แล้ว นะคะวันที่เขาเสียใจวันที่เขา นะคะไม่มีอีกคนนึงเขาจะโหยหาและคิดถึงคุณว่าคุณเคยเติมเต็มเคยอบอุ่นเคยดูแลเขาดีค่ะเพื่อนๆวันนั้นแหละเขาจะวนกลับมาขอโอกาสยิ่งใครเป็นครอบครัวนะคะตรงนี้นะแม่หมอว่าเขาไปมันน่าจะไม่ได้ดีสำหรับบางคน แต่ทีนี้ประเด็นตรงนี้มีนะคะนี่ใหม่เอี่ยมเลยนะธาตุดินจะมีคนใหม่เอี่ยมเข้ามาในความสัมพันธ์เริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ1เหรียญ1ถ้วยจะมีคนให้เกียรติคุณเห็นคุณเห็นค่าของคุณนะคะในสิ่งที่คุณเคยทุ่มเทเจอคู่ Emperor กับ Empress นะคะเพื่อนๆคู่กัลยาณมิตรนะคะคู่บุพเพสันนิวาสนะเนาะขึ้นมาเพราะว่าโชคชะตาหมุนให้มาเจอกัน นะคะตรงนี้นะส่วนบางท่านนะคะที่เคยเป็นแฟนเป็นครอบครัว นะแม่หมอบอกเลยว่าอาจจะมีนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะใครที่จริตตรงกับหมอในคลิปนี้นะ2ถ้วย6ถ้วย10ถ้วยนะคะคนที่เคยห่างกันมันเป็นการปรับเป็นการจูน นะคะการเข้าใจกันการเป็นผู้ให้และได้รับพอๆกัน นะคะเขาจะเติบโตเขาจะเรียนรู้ว่าความรักไม่ใช่มีคนทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียวให้อยู่ฝ่ายเดียวนะคะไม่มีใครไปรอดหรอกแบบนี้นะคะความรักก็คือถ้าคุณรักคุณต้องทำด้วยให้เขาเห็นว่าเรามีคุณมีค่า นะคะในความสัมพันธ์นะคะตรงนี้ขึ้นมาแม่หมอขอไพ่สรุปและแนะนำก่อนนะ ขอไพ่สรุปและแนะนำ นะคะ9ถ้วยเนาะ4ไม้เท้า1ดาบนะคะ The Sun นะคะ1ถ้วยนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ ความรักความสัมพันธ์นะคะมีโอกาสได้กลับมาได้พูดได้คุยได้เคลียร์ใจเคลียร์ปัญหาบางสิ่งบางอย่างใครที่เคยเป็นแฟนเป็นครอบครัว นะคะ The Sun ขึ้นมานะคะลด9ถ้วยคือลดอีโก้ถ้าพวกคุณไม่ได้มีปัญหาหลายอย่างไม่ใช่นอกใจนะคะหรือคนเราผิดพลาดได้ลองลดลงนะคะให้โอกาสนะคะลดอีโก้ลดทิฐิลงนิดนึงนะคะในความสัมพันธ์มีโอกาสได้กลับมาเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหา หรือบางท่านนะคะที่ผ่านมาไม่เคยใส่ใจไม่เคยดูแลความรักของเรา ทีนี้นะคะเพื่อนๆคุณจะได้เรียนรู้แล้วว่าถ้าคุณอยู่คนเดียวหรือไปเจอโลกใหม่ๆคุณจะรู้จักการเปรียบเทียบและชั่งใจโอ้โหนะคะเราทิ้งสิ่งที่ดีที่สุดไปคนที่เคยรักเราทุ่มเทให้เราแต่เราไม่เคยไปใส่ใจเขาวันนั้นล่ะคุณจะรู้สึกว่าเอ๊ะคุณทำสิ่งที่ผิดพลาดแต่ถ้าคุณลองคุยลองเคลียร์ลองปรับ นะคะตรงนี้นะ นะคะมันจะได้เคลียร์กันแล้วความสุขก็จะตามมาค่ะเพื่อนๆแต่ถ้ามันเหนื่อยที่จะพยายามแล้วหมอว่ามีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ๆนะคะ ตรงนี้แต่หมอทำคลิปคนโสดไปแล้วเนาะนะคะตรงนี้มีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ไหมคะใต้สำรับยังได้คุยเลยหมอว่ามีโอกาสได้กลับมาคุยมาเคลียร์กันนะคะตรงนี้นะบางท่านนะ ว่าจะเอายังไงในความสัมพันธ์ต้องปรับต้องจูนนะคะเพื่อนๆต้องให้ได้รับพอๆกันขอบคุณมากมายค่ะธาตุดินอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแต่ถ้าดูดวงส่วนตัวนะคะตอนนี้หมอคิวเต็มนะคะเพื่อนๆจนถึง12แล้ว นะคะสงกรานต์หมอหยุดรับดูดวงนะคะคำว่าหยุดรับหมอก็จะคือพักด้วย ถ้าท่านใดที่ทักมาช่วงระหว่างสงกรานต์หมอขออภัยนะคะหมอถ้าพักหมอจะเริ่มรู้สึกว่าอ๋อหมอจะพักจริงๆคือจะไม่ได้ตอบไลน์จะไม่ได้อะไรก็คือพักผ่อนจริงๆนะคะทั้งสมองทั้งอะไรนะคะตรงนี้ได้ด้วยเนาะหลังวันที่16หมอจะรับคิวอีกทีนะคะขอบคุณมากมายนะคะเพื่อนๆที่ติดตามและรับชมสวัสดีค่ะ